แกะกล่องแล้วก็ลองวิ่งครั้งแรกกับ SC Elite V ห้า นะครับเนี่ย ก็ทำออกมาได้ โอ้โห ปราดเปรียว ดูเฉี่ยวดูซิ่งมาก ๆ นะ นี่คือ SC นะ SC Elite V ห้า แล้วนะครับนะฮะสวยงามนะ เรื่องแรกคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมันเปลี่ยนอะไรบ้าง ผมรู้สึกว่าหนึ่งคือรองเท้าคู่นี้มัน slim เนาะมัน slim ขึ้นมัน lean แล้วก็มันเร็วกว่าเดิมนะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าจากของเดิมเนี่ย V สี่ Elite V สี่ เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบเเหมือนรถ เอส ยู วี อ่ะโอโถงใหญ่ๆนะแล้วก็ support ดีๆหนาๆแล้วก็ค่อนข้างสบายนะใต้เท้าเนี่ยรู้สึกสบาย แต่เร็วนะทำความเร็วได้ดี ผมเคยรีวิวว่าเป็นเป็นรองเท้าที่กลางๆอ่ะหมายถึงว่า balance มีความกลางๆสำหรับคนมือใหม่ที่อยากจะต้องการใช้ super shoe ผมว่านั่นคือหนึ่งในตัวเลือกที่ผมแนะนำหลังบ้านตลอดนะมีใครมีคำถามมาเนี่ยผมก็จะเนี่ย SC ไม่ SC Trainer ก็เป็น SC Elite นะสองคู่นี้เลือกได้เลยตามความชอบมา V ห้า ผมว่ามันหนึ่งคือมัน slim เนาะ slim ยังไงคือมันดูเรียวขึ้นเนาะเห็นได้ชัดเลยว่ามันคอดและมันแคบมันเรียว นะเทียบจากรุ่นเก่าแบบเห็นได้ชัดความกว้างของแพลตฟอร์มรองเท้า แล้วก็น้ำหนักนะความ lean ของมันมันพยายามลดลง ลดลงพอสมควรเลย จากของเดิมประมาณ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ ในไซส์เก้าเนาะ แต่ไซส์ เก้าจุดห้า เนี่ยผมเลือกไซส์ เก้าจุดห้า เพื่อความสบาย น้ำหนักลงมาถึง สองร้อยสิบสาม นะอันนี้ชั่งนะในไซส์ เก้าจุดห้า นะเดี๋ยวเรามาค่อยว่าเรื่องไซส์กันเนาะแล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือจากเรื่องของความสบายในรุ่นที่แล้วเนี่ยหลายคนติดว่าเอ้ยมันไม่สุดมันไม่เร็วเนาะมันไม่ซิ่งนะรุ่นนี้มันซิ่งแล้วนะมันซิ่งเลยนะมันเมื่อเทียบกับรองเท้ารุ่นอื่นๆ Pro สี่ โตเกียวหรือ Next หรือใดๆก็ตามรองเท้าคู่นี้พูดได้เลยว่ามันคือรองเท้าซิ่งใน cat เดียวกัน มันเป็นรองเท้าที่ slim lean และก็เร็วจากเดิมเคยเป็นรองเท้าที่โอโถง สบาย support ก็เป็นแบบนั้นค่อนข้างเป็น major change แตกต่างเลยนะแตกต่างค่อนข้างเยอะ รุ่น สอง กับรุ่นสามเนี่ยคล้ายกันนะไม่นับรุ่น หนึ่ง ซึ่งโอ้โหนานมากแล้ว ผมว่ารุ่น สอง กับรุ่น สาม มีความโฟมยุบย้วยค่อนข้างรู้สึกได้ แต่พอมารุ่น ห้า ผมรู้สึกได้ว่ามันใกล้ไปทางรองเท้าที่เน้นการตอบสนอง แล้วก็แผ่นค่อนข้างดุนะมีความ aggressive ของแผ่น carbon plate ค่อนข้างเยอะ อันนั้นคือเรื่องแรกที่เปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็จังหวะการวิ่งเรารู้สึกได้เลยว่าไม่มีรอยุบกดเด้งกดเด้ง จังหวะ toe off รู้สึกได้ว่าแน่นอนความเบาติดเท้ามันมาอยู่แล้ว แต่ความดีดของรองเท้าความ responsive ของรองเท้า อันนี้คือคือโคตรชัด เมื่อเช้าวิ่งประมาณชั่วโมง สี่สิบ ก็มีแทรกคู่นี้ไปบ้างนะก็รู้สึกได้เลยว่าจากรถ เอส ยู วี มันกลายเป็นรถซิ่งแล้วอะเออแล้วก็ drop จาก drop สี่มาเป็น drop แปด ผมไม่ได้เทียบกับคู่เดิมนะ อันนี้วิ่ง pure ๆเทียบกับ Rebel V ห้า ก็รู้สึกได้ว่า สอง คู่นี้เป็นคู่จับคู่ที่แบบว่าซ้อมและแข่งได้เลยเนาะนะและอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนเนาะก็คือ outsole เมื่อเช้าก็ไปวิ่งมาแล้วก็รู้สึกได้ว่ามีความหนึบมีความมีความเหนียวของวัสดุ วัสดุแตกต่างจากรุ่น สี่ ค่อนข้างชัดนะมีความหนึบขึ้นแบบรู้สึกได้นะนั่นคือความเปลี่ยนแปลง slim lean แล้วก็เป็นรองเท้าที่เร็วนะเปลี่ยน character ค่อนข้างชัด เรื่องที่สองที่อยากจะคุยก็คือเรื่องของฟิตนะความ sizing ของมัน บางคนก็บอกว่าตรงไซส์นะแต่ผมรู้สึกว่าหน้าเท้าแคบกว่าเดิมเนาะแล้วกลางเท้าก็แคบกว่าเดิม ผมเลยเลือกที่จะเป็น เก้าจุดห้า จากของเดิมผม สองหกศูนย์ เนาะเท้าผมก็เลือกเป็น สองเจ็ดห้า และปรากฏว่าโอเคมากไม่ไม่มีปัญหาเรื่อง ball of foot ที่แบบว่ากว้างเกินไปหรือใหญ่เกินไป ผมว่าถ้าเท้าเรียวปกติก็ตรงไซส์ได้ หรือเท้าใหญ่นะ จริงๆผมก็ สอง อี นะ ผมก็เลือกจุดห้าบวกไปจุดห้าก็ถือว่าโอเคพอดีนะพอดีแบบสบายๆ แล้วคิดว่ามาราธอนเนี่ยควรจะเป็นจุดห้าด้วยซ้ำนะตรงไซส์อาจจะไม่รู้ ผมคิดว่ามาราธอนควรจะเป็นจุดห้าด้วยซ้ำเพื่อความสบาย แต่นี่ก็แล้วแต่ เพราะว่าความเกาะของเท้า ความเบาโอบรัดติดเท้า ยกเท้าง่ายอยู่แล้วนะ ไม่มีปัญหาเรื่องฟิตเท่าไหร่ โดยเฉพาะ heel counter เป็นรองเท้าแบบไม่ไม่มีปัญหาเรื่องฟิต ไม่มีปัญหาเรื่องล็อกข้อเท้าอยู่แล้วนะฮะนี่คือข้อที่สองเนาะเรื่องฟิต เรื่องที่สามถ้านับในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยรองเท้าบางคู่ก็มีความนุ่มและเด้งสุดๆเนาะรองเท้าบางคู่ก็เป็น rocker shape ซิ่งกลิ้งไหลเนาะแต่คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่เน้นความ balance ของความเร็วและความสบายนะสบายในที่นี้คือ fitting พอดี แล้วก็วางเท้าได้ไม่ไม่ยากรองเท้าค่อนข้าง keep pace ได้ดีนะรักษา pace ได้นิ่งคล้ายๆ Puma Deviate Nitro Elite สาม ที่ไม่ต้องเติมเป็นรองเท้าที่ steady นะไม่ใช่รองเท้าประเภทแบบ lean ไปนิดเดียวแล้วพุ่งอ่ะเออไม่ใช่รองเท้าแบบนั้นกำหนด pace ได้ได้ง่ายนะแล้วก็คุมจังหวะ pace ได้ง่ายไม่ไม่โฉงฉางเกินไป แต่ก็ไม่อืดไม่เทอะทะเหมือนสี่นะมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็มีความมั่นคงในการวางเท้าที่แบบเออผมว่า เนี่ยไม่ rocker เกินไปหรือแต่มันอาจจะไม่สนุกแบบพวก rocker shape นะก็เป็นรองเท้าที่ balance เออ balance ระหว่างความวางเท้าสบาย แล้วก็กำหนด pace ได้ง่าย คุมจังหวะ pace ได้ง่ายอ่านี่นี่คือหนึ่งในหนึ่งในข้อดีของมัน วางเท้าง่ายคล้ายๆอืม ASICS Ace Tokyo ไม่รู้ใครคิดเหมือนกันหรือเปล่า ผมว่า ASICS Ace Tokyo เป็นรองเท้าที่วางเท้าแบบ แบบเต็มเต็มเท้าได้สบายนะไม่มีปัญหา เรื่องที่สี่ feel โฟมล่ะ feel โฟมผมว่าก็จับแล้วมีความนุ่มอะเนาะมีรองเท้ามีความนุ่มสบาย แต่ว่าหน้าเท้าอาจจะเป็นหน้าเท้าที่มันเตี้ยกว่าเดิม ของเดิมมัน สี่สิบ สามสิบหกกับสี่เนาะ วี สี่ แต่ตัวนี้มัน สี่สิบ สามสิบสอง ดอทแปด พอ สามสิบสอง เนี่ย แล้วมันรู้สึกมันเนี่ย มันจะติดกับ carbon plate เนี่ยมันจะมันจะมันจะเจอ carbon plate นะ ผมคิดว่าตรงนี้แหละที่ทำให้ มันมีความรู้สึกว่ารองเท้าค่อนข้าง responsive สูงใกล้ๆกับพวก Next สี่ แต่อาจจะไม่ stiff เท่านั้น Pro Evo สอง นะ Pro Evo Pro Evo สอง ผมว่าใกล้กับ Pro Evo สอง แต่ว่าโฟมใต้เท้าไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอ่อ responsive เร็วกว่า Pro สี่ แต่อาจจะไม่ให้ feel นุ่มเท้าใต้เท้าเท่ากับ Pro สี่ กึ่งกลางระหว่าง Pro สี่ กับ Edge Tokyo อะไรประมาณนี้เออเดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนึง อันนี้เพิ่งวิ่งครั้งแรก แต่รู้สึกได้ว่า มัน มันมันนุ่มออกไปทางนุ่มกดนิดเดียวแล้วก็ไป feel โฟมจะไม่ได้ยุบตัวมากแต่ว่าไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่สะท้านนะ ไม่สะท้านเมื่อเช้าไปวิ่งมาก็รู้สึกได้ว่าเออมันคุมความเร็วได้ได้เร็ว ผมวิ่ง pace สี่ไปปลาย pace ห้าประมาณนั้นนะประมาณอ่า สิบ เค pace อะผมส่วนใหญ่ผมเวลาผม test ผมก็ test สิบ เค pace ผมก็เพราะไม่เร็วไม่วิ่งเร็วกว่านั้นอยู่แล้วพอเร็วกว่านั้นไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะ feel โฟมยุบตัวน้อยกว่าเดิม รู้สึกน้อยกว่าเดิม แต่ผมก็ยังยืนยันนะว่า สี่ ก็ยังโอเคนะ สมมติถ้าใครเจอในลดราคาเนี่ย เพราะว่าสำหรับคนตัวใหญ่ๆ คนต้องการรองเท้าที่ support หนาๆ สี่ ผมว่าก็ยังเป็นคำตอบที่โอเคมากๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำความเร็วได้จัด เพราะว่าตัวนี้มันทำความเร็วได้จัดกว่า สี่ อยู่แล้ว คิดว่า เรื่องที่ ห้า มันสำหรับใครและสำหรับแข่งแบบไหน ผมว่าได้ตั้งแต่ ห้า เค ยันมาราธอน หรืออาจจะไป ultra เลยก็ยังได้นะ ผมคิดว่านะตัวเนี้ยเออเพราะมัน balance ดี มันไม่โคลงเคลง มันมีความมั่นคงพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แบบว่านิ่งเท่าตัว สี่ นะ ตัว สี่ มันจะเป็น Cruise Control มันเป็น เอส ยู วี อ่ะ ตัว สี่ มันจะคล้ายๆพวก อ่า Zero เอ็กซ์ วัน หนึ่ง Zero เอ็กซ์ วัน อ่ะที่แบบเป็น Cruise Control แต่ว่าอาจจะเด้งกว่า Zero เอ็กซ์ วัน แต่ความกลิ้งโค้งมันไม่เท่า อ่ะกลับมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะแบบเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เป็นแบบตอบสนองไวเนาะแน่นอนสำหรับแข่ง สิบ เค ได้ Half ได้อยู่แล้วเนี่ยคู่นี้ half ได้อยู่แล้วกำลังไม่ล้าเท้าแล้วก็มาราธอน pace ห้าหกเจ็ดเนี่ยผมว่าเนี่ยแนะนำเลยห้าหกเจ็ดแล้วก็เหมาะสำหรับใครผมว่าก็เนี่ยฮะคนที่วิ่งมาราธอน pace ห้าหกเจ็ดนะแต่ว่า pace สี่ใช้ได้อยู่แล้วนะผมว่าไม่ได้ไม่ได้เสียเปรียบนะคนที่วิ่งมาราธอนที่แบบว่าต้องการทำความเร็วแบบสองชั่วโมง สามชั่วโมงอะไรเงี้ยผมคิดว่าคู่นี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีข้อสงสัยเหมือนตัวสี่อ่ะเออตัวสี่มันอาจจะดูใหญ่ไม่คล่องตัวเท่าแต่ตัวนี้มันตัดเรื่องนั้นไปแล้วอย่างที่บอกว่ามัน slim มัน lean แล้วก็มันเร็วพอที่จะแบบเป็นรองเท้าที่ทำ พี บี อยู่แล้วนะและแน่นอนสำหรับคนอย่างพวกเราแบบ pace ห้า pace หก pace เจ็ดอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ก็คืออีกหนึ่งในคู่ที่แบบว่าอ่ะ มาราธอนแรก อืม ที่วิ่ง pace ห้า pace หก pace เจ็ดนะ pace ห้าหกนะเออมาราธอนแรก pace ห้า pace หกอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยคือ ก็เป็นเป็นคู่ อันดับหนึ่งสองอ่ะอันดับหนึ่งคืออาจจะเป็นโปรสี่ แต่โปรสี่วิ่งยากกว่านี้นะในความหมายคือแต่ไม่กล้าฟันธงต้องต้องผมต้องเทียบกับโปรสี่อีกทีหนึ่งแต่ในความทรงจำผมรู้สึกว่าคู่นี้มันนิ่งกว่าเวลาวางเท้ามันนิ่งกว่าเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกทีเนาะว่าว่าเป็นยังไงวันนี้เพิ่งไปวิ่งแค่ ไม่เท่าไหร่เองนะแต่ก็รีบมาบอกมาป้ายยาว่าเอ่ออยากให้ไปลองที่ร้านนะผมคิดว่าเป็นรองเท้าทันใจนะ เป็นรองเท้าทันใจแน่นอนรอสีใหม่ก็ได้ถ้าใครไม่ชอบสีนี้แต่ผมว่าสีนี้สวยนะ สีนี้สวยมากเอาละประมาณนี้นะฮะมาคุยกันหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานมากเดี๋ยว วันหลังจะมาคุยเรื่องอะไรต่อเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะโอเค แต่สีนี้สวยนะสีขาวนะ โอเค